โอ้ยใส่เข็มขัดรุ่นใหม่ สาวสกอยใส่เข็มขัดจะไป มัดข้าว
จ้ะ ลงมัดข่าวแล้วตกแรงตกยามแรงขายคำลงได้ <laughs> ไม่มีใครถือ
อันนั้นเขาเอารถมาทำอะไรต่อย
ฮะ จาก
ฮะ
แล้วสิมาคนมาจาก
ขนไหน
คนเขาจากคือกันมาคนเขาไปจาก ไป ลงมัดข่าววันนี้
อ๋อเท่คือเท่คัก
<laughs>
ฮะ
ไม่เท่หรอกมันเหนื่อย มันไม่เท่หรอกมันเหนื่อยวันนี้มันเจ็บมืออ่ะ
วันนี้แดดออกนะ
เพราะว่า อุ้ยหนูลืมอีกแล้วอ่ะ
อย่าไปดึงแรง
ไม่หนูลืมเอาอันนั้นมาเคียนมือ เอาผ้าว่ามันมีแผลไงมีแผลตรงนี้ลืมเอาผ้ามาเคียนไว้
ไม่ เอ๊ะก็ค่อยๆเดี๋ยวไม่ต้องดึงแรงเขาบอกไม่ต้องดึงแรง
ก็ไม่ได้ดึงแดงนี่แค่นิดเดียวพอได้ให้มันอยู่ นุ่มๆจันมีบาซุป
โอ้หนุ่มๆอยู่ทางโน้น
มัดไปรัดกัน ที่จริงซ้ำนี่ก็ได้นี่
เออ
แค่มันอยู่
แค่นั้นมันก็อยู่แล้ว
แล้วก็โยนขึ้นรถคนน่ะ
รถคันเมื่อกี้จะมาขนเหรอ
อยากแค่เราอาจจะขับมาเฉยๆนะมั้ง
อืม
เราอาจจะขับมาเหมือนเขาจะไปทางนู้นหรือเปล่าเขาก็แบะตรงนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าเขามาตัดข้าวช่วยกันไง วันนี้พี่ตาลจะช่วยขนไหมวันนี้
บอ
เมื่อวานเนี้ยพี่ช่วยขนได้เยอะนะ ต้องอุ้ยเราทำงานเราก็ต้องบอกว่าเราทำงานสิเราจะบอกว่าบอกได้ไงเดี๋ยวเขาก็ว่า ไม่ให้เครดิตป้าตาลเลย
<laughs>
ป้าตาลทำอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำอยู่วันนี้แดดร้อน
เย็นๆค่อย
เดี๋ยวเย็นๆจะมาช่วยยกอยู่เหรอทันจรหรือเปล่าวันนี้
จอนทำไว้อะ
จอนน่าจะหูผูบเอา
พี่เราก็เห็นได้ผมเป็นพี่น้องเห็นว่าแต่พี่เราก็เห็นด้วยกันเด้อ
อืม
<laughs> พี่ตาลบอกให้เครดิตอีกแล้ว <laughs> วันนี้ใครจะเป็นสปอนเซอร์นะวันนี้ดีใจมากเลยอะ
อันนี้เราเรียงไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานเหรอ
พี่เพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นสปอนเซอร์ให้ ฮะ
อันนี้เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่เมื่อวานกันเนาะ
อันนี้เหรอ
อืม เดี๋ยวเขาก็เขาเกี่ยวตรงนู้นเสร็จเขาก็มาเกี่ยวนี่ป่ะ
ตั้งแต่เมื่อวาน ใช่อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เมื่อวานใช่แล้วเขาก็มาตัดตรงนี้อีกตรงที่เราเกี่ยว
อืม โอ้
ยังเกี่ยวไม่หมดเกี่ยว
ยาก
ได้แต่นิดนึงเพราะว่า มันต้นมันเตี้ยนะปวดเอว
อืม ไซส์เดียวกับก๋อยเลยต้นข้าว
<laughs>
<laughs>
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
บอบอบอ อ่ะทำ
เดี๋ยวหนูก็ว่าพี่ตัวอ้วนพี่ตัวใหญ่นะคะก็บอกอย่าเอาความอ้วนมาพูดนะ
อืม
ไม่น่ารักเลย
อืม โอเค เดี๋ยวพี่ไปนอนดูนะ
<laughs> อะไรอ่ะ ไม่ให้กำลังใจเลยอ่ะ
อืม
อย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันก่อน
อืม เดี๋ยวยืนดูอ่ะ
<laughs> คนขี้เกียจกันจะประมาณเนี่ยพ่อพี่น้องโอ้ยขี้เกียจแห้ง ขี้เกียจคัก
อืม โอ้
ตัวไอ้นี่มันแห้งเนาะไอ้ละเนาะ
อืม แต่ก็น้ำไม่เยอะไม่ใช่เหรออันนี้ก็ด้วยใช่ป่ะ
อันนี้ของเขาเจ้า
ไม่ใช่ของเราเหรอ
เขาเกี่ยว
ฮะ
เขาเกี่ยวเอา
ไม่ใช่ของเราเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ อืม พักเดียวก็เสร็จแล้วนะจ้างเขาเกี่ยวนะ
แล้วก็เบียดเบียดเอาแต่มันสูงตรงนั้นเออเอาแต่มองมันสูง
อืม
ท่านประธานมาตรวจเนี่ย
<laughs> อันนี้คนนั่นก็ไล่ผูกไล่ผูกนะ
เออมันตับ ตำโดด
หนูได้ยินว่ามีใครจะเป็นสปอนเซอร์นะ
ฮะ
เจ้ใช่ไหม
เออ
ท่านประธานเป็นสปอนเซอร์
สปอนเซอร์บ่ยากสปอนเซอร์มันต้องมีคนเห็ดเนาะเนาะ
เออ
ต้องมีคนเห็ดบ่ยากสปอนเซอร์
ทำไมเราไม่คิดกันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
เออเอาแต่
เราสู้ๆ
โล เอาแต่มองมันสูงแล้วล่ะ เออนี่แหละเอาแต่
แล้วก็แก้กันรวบเลย
ริมๆหัน
อืม
เอาโลดมองแล้วมันสุกๆเหลืองๆนั่น เอาแต่มองมันสูง
อ๋อฝั่งนี้ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่
อืม เออทางนี้ยังพอรวงใหญ่หน่อยเนาะข้าว
ไปแน่อยู่ หมดแล้ว
อืม อืม
พี่เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยนะเพิ่นว่า
เออ
ดีใจแย่
เออเอาไป
กันตัดตั้งแต่2 มื้อที่แล้วแล้วเนาะ
เอาไป10 ล้าน
<laughs> ไป10 ล้าน
10 ล้านเท่าไหร่ไม่รู้ ฮะ
ฮะ
10 ล้านเท่ากับเท่าไหร่
เยอะอยู่นะ เอาไปจะไปเป็นสปอนเซอร์เท่าไหร่
10 ล้านเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ
<laughs> เอาเท่าไหร่นะเอา150 150เท่ากับ100,000ได้ไหมอาจจะ เกินแหละเกิน100,000แหละแต่ว่าเอาเป็นเด็ดเรทต่ำๆนะ อ่ะ150เท่ากับ100,000
ถ้า500,000นะ
พี่จะเป็นสปอนเซอร์เท่าไหร่
ถ้า500,000
500,000ก็
เออ
เกือบพันอะ
เออ อ่ะให้ 1,000อ่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่มัน500,000เกือบพันนั่นแหละ
เอออ่ะให้1,000อ่ะ
จะตายสปอนเซอร์1,000โอเค
เออช่วยค่าน้ำมัน
ดีใจจังเลยโอ้ยหมดแล้วขนม
อืม อืมอ่ะ
โอ้ต้องถ่ายสปอนเซอร์ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ต้อง
โอ้ย สปอนเซอร์ต้องกินสปอนเซอร์
เอาดูอุ้ยมันย้อนแสงมั้ยเนี่ยไม่เห็นหน้าสปอนเซอร์ทางนี้ทางนี้
เหรอ
ต้องทำการรับด้วยไหมได้เดี๋ยวเราเขาทำเสร็จก่อนค่อยทำการรับ
ฮะ โดน
สปอนเซอร์ไง
อ๋อ ซื้อสปอนเซอร์มาให้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
มะละกอลูกนี้เหมือนเองเลยว่ะ แค่ โอ้
งาม งามแต่อยู่สน
ขอบขอบอะนะ
<laughs> แม่นจ้ะพอมีร่วง
ตรงกลางข้าวมันหายไปไหนหมดอะ
อะ
ตรงกลางข้าวมันหายไปไหนหมด
เอ้า พอบานค่าเสร็จน้ำ ก็ตกฝนก็ตกไง น้ำก็ท่วมไงก็เลยมันก็จะเหลือแค่นี้ไง
อืม
ก็เลยไม่สวย ดูพี่ จะได้กระปูมาตายอยู่ตรงนี้สงสัยโดนอะไร
ทางนี้ดินยังไม่แห้งแต่ข้าวเหลืองแล้วเนี่ย
จ้ะแต่มันมีน้ำอยู่ดินยัง
แต่ก็เกี่ยวได้ไม่ใช่เหรอ
แต่เคี่ยวมันได้ซุกไปแล้วไง อันนี้พอมีรวงหน่อยเนาะ
อืม อืม
มันมีน้ำเข้ากับสิตัดหยาเลย เดือกตัดอ่ะ แต่ว่า
ก็ไม่ได้เกี่ยวหรือเนี่ยตรงเนี้ยชูเวิร์กตรงเนี้ย
อะ
เนี่ยเวิร์กตรงเนี้ยจะไม่ได้เกี่ยวเอาเองนะ
ก็เล่มเอาบัดนะบัดกับมือได้ขยัน
เนี่ยถ้าจะให้เขาตัดกับเวิร์กพวกเนี้ย
จ้ะอย่างเงี้ยมันแต่มันยังมีดินยังมีน้ำอยู่ แต่ว่าข้างในมันอาจจะแห้งแล้วมันจะ เดี๋ยวหนูสิลองเหยียบเบิ่งก่อน
หืม
ได้อยู่จ้ะนี่
อืม
แข็งเลย
อืมมันเป็นสีเฉย
ตัดได้นี่ จ้ะเป็นชีคือสีตมเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็อ่อนๆแหละแต่ก็ตัดได้อันนี้
อืม
งามงามให้นี่
ไหนปลาตรงไหนที่จ่อยบอก
จากหนูก็บ่จัก
ไม่เห็น
นี่มองนี้งามเติบเลยให้หน่อยนี่เห็นมันแค่กระจุกนั้นฮะ
อืม
หรือมันต้องทำนาขั้นเล็กๆเหมือนนาขั้นบันไดเนาะข้าวจะได้สวยเนาะดูได้ทำใหญ่ๆอย่างนี้มันไม่ได้เลยอะ
อืม
แต่มันเป็นที่แบบน้ำท่วมไง
อืม
น้ำมามันก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
แต่อย่างนี้คือมันคือแห้งน้ำแห้งทันใช่ป่ะ
อืม
น้ำไม่ขังเนาะ ก็เลยพอได้เป็นกกเป็นรวงเหรอใช่ไหม <laughs> เล่มเอา เขาเล่มทำไมพี่น้องเอ้ย คิดหอดสมัยก่อนน้องมาเดี่ยงว่าเลี้ยงควายแท่นี้โอ้ม่วนหวานเลยพี่
อืม
ของหนูมันเดี่ยงว่าเลี้ยงควายม่วน
อัน นี้นาใคร
ก็แม่นบ่ได้จ้ะแม่นหอด
อ๋อไม่เห็นมีข้าวอ่ะ
เอ้ามันเฮ็ดเอาแต่สำนีไง
อ๋ออ๋อจริงๆก็ไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
จ้ะขอบคันเทนาขาวๆอ่ะ
อ่า
ขอบไปถึงนู่นนู่น
หมดนี่เลยใช่ไหม
จ้ะเนี่ย
อืม
นับไปหนึ่ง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 อันนี้ใช่ไหมหนึ่งงานใช่ไหมหนึ่งตักตักตักหอดสามอ่ะจ้ะ
อืม
หอดสามอ่ะแม่
อันที่สี่เนี่ยไม่ใช่แล้วเหรอ
จ้ะแล้วก็เป็นเขตแดนเขา
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็น6 อันอะล็อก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 อะ
อืม
เดี๋ยวทำเอาแค่นี้ โอ้ ปวดหนามนุ่มๆตัดเสา
อืมตรงนี้ใครตัดคนแรกใช่ไหม
ไอตัวเล็ก
เออ เรียงข้าวสวยนะ
เขามันทางเขาเนี่ยอันเนี้ยก็คือสิได้ บัดมัดก็ฮุบเอาละ
อืม
ห่างให้เรา มันพอตัดมันก็กระจาย
อืม ทางนู้นเขาก็เหมือนจะสวยเลยนะข้าวเขา
ฮะ
ทางนู้น
<laughs> จ้าเหมือนแต่ก็ไม่รวงไม่อันนี้
อืม
น้ำท่วมเหมือนกันเห็นไหมรวงได้เป็นอย่างนี้ ทำพอทำอันนี้หน่อยน้ำก็ท่วมฝนก็ตกหนัก บรรยากาศที่ดีเนาะมาตัดประมาณ3 โมงเนี่ยเย็นด้วยนะ
อืม
บ่าย 3บ่าย 4 เย็น
เอออย่างเงี้ยไม่ร้อน
แต่ วันนี้ร้อนหน่อยตอนกลางวันนะเนาะ
อืม
แต่ก็มีลมเหมือนเดิมแต่ว่าพอตก3 โมงอะ3 โมงละเย็นละ
อืม ไป
ทางนี้มันจังสีคันถ่ายย้อนมันจะ ย้อนแสงมันจะมืดน้ำจะมืด
พรุ่งนี้เขามักตัดแต่เช้าเลย
มื้ออื่นพอดีมื้ออื่น มื้อเช้า
ต้นอาหารสิตัดง่ายเพราะว่า มันตัวต้นเตี้ยแล้วตัดสั้นๆ
เขาเลิกกันแล้วเหรอ
จำๆเลยที่ว่าเฮามัดที่เฮาอันมื้อเช้านี่
เขาขอเจ้าหน้าที่เราสูบมาเขาก่อน ตอนเพลงมันดี
เช้าก็เช้าให้เขามาแต่เช้าหรือตัด
มันนี่ตัดอะไรได้แล้วมันนี่เด้อ มันนี่ตัดให้มันได้ได้เนี่ย ให้นั่นให้มันแล้วด้วยอย่าให้นั่นพอดีแล้ว
ก็ให้นะคะก็สิตัดง่ายมันเตี้ยแต่ก็ตัดจำตัดจำนะ มันแห้งมันก็มันแห้งนำให้นะให้ที่เฮา อันเกี่ยวมื้อเช้านี่ แต่ว่าพอเกี่ยวแล้วมันก้มต่ำ ปวดเอวเลย ตัวนี้มันยังมีน้ำอยู่อจุอจิ
ข้าหนา มาเป็นอย่างว่า
บรรยากาศแดงๆบ่าย 3 โมง
อันนี้มาฮุบพรุ่งนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หลังจากที่เราไปรอเบิ่งข้าวที่เขาจะตัดเนาะ เราก็สิมาเกี่ยวอีกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำอะตัดบ่ได้ดอกซุมมันมีน้ำ ตัดลงไปก็สิตกมันห่างๆแห้งๆเนาะพอตัดลงไปมันก็จะ ถึกน้ำถึกขี้ตมเบิดเพราะว่ามันห่าง ดูมันกอใหญ่อยู่แต่ว่ามันห่างกันนะ ลงเบื้องนี้ได้บ่พี่ ซุกบ่ได้นี่เกี่ยวได้เด้อเนาะ ไปซอยกันให้มันแล้วกันซะ ไปหุ้มกันก่อนเนาะ ไปรุมกันก่อนอะ ตากล้องเฮา <laughs>
<laughs>
ตากล้องอย่างงี้ประมาณนี้ นี่ฮัดเป็นตากล้องเลยเด้นี่
อืม นี่
อากาศเย็นๆแน่นี่ พ่อมายืนเป่าอยู่นะ
<laughs>
สัตว์ม่วนเลยวันนี้มาอากาศช่วงเย็น
อืม
เย็นดี เย็นเนาะลมเย็นแท้เลยตกเย็น
เดี๋ยวไปยังไงมันจะเมื่อเด้อยากอยู่น้ำกันดนๆเลยจังม่วน
อืม <laughs> ถ้าเราไม่เกี่ยวให้กันมันก็ไม่กินใช่ไหม
เด้ เอาลงมาอย่างเพิ่นเหยียบ
อ๋อ
อย่าให้เอาซะ
อืมแมงอะไรมันเกาะหลังเต็มเลย
ต้มแล้วอย่างเกี่ยวเขาก็ยังตัวเขา เพราะว่าเกี่ยวเขาแต่ไม่มีขี้ตมขนาดเกี่ยวข่อยเขาไม่ยังมาจากเขา มีพกนะฮะ ตมลายนะพวกเขา
โอ้ ทางโน้นเครื่องทางนี้มือ
โอ้โอ้
โอ้ เดี๋ยวข้าวมันจะหักก่อย
หัวจ้ว
มันบ่ขาดเนาะก้อยเนาะ
มันเหนียวเหรอ
มันมีขี้ดินมันก็ เกี่ยวเขาไม่มีเห็นเกี่ยวกับเขา
มันมีตมไงมันทำให้ดินนะดินในต้นข้าวไงมันทำให้ มันอันนี้หมดคม
อ๋อ
น้ำท่วมนะ
อืม
คนที่เขาน้ำท่วม
ข้าวน้ำท่วม นู่น ทางนู้นก็ขน
อยากให้ซ้ำนี่โดนๆเด้เนาะโอ้ย
อากาศใช่ไหม
ใช่เนาะ
หรือว่าต้นข้าวความสูง
ไม่อากาศเท่านี้แบบว่าไม่อยากให้มืดน่ะไม่อยากให้มืดไปกว่านี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาก็กลับแล้วนี่
3-4 โมงไงเขาก็เริ่มเข้าบ้านแล้ว
อืม
นาเขาเสร็จเร็วเขาก็เข้าบ้านเร็ว
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
พูดหยอกพูดแซวเฉยๆดอก
เขาเรียกอะไรนะผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันหักครับ
พูดหยอกพูดแซวเสร็จดอกใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้คนหน้าตาขี้ดี
อืม อืม
<laughs> คนหน้าตาไม่สวยไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์ให้ดอก
ดีเดี๋ยวโมโหตัวค่ะ
ทางที่ดีก็มีแต่หาเองทั้งนั้นล่ะ
<laughs> เออ
ดีเดี๋ยวยังรู้ตัวอยู่เนาะ
เป็นสปอนเซอร์ตัวเองแล้ว
มันน่าจะไปกระแทกอะไรสักอย่างแล้วมันเลยหักนะ ตึงดีนะไม่โดนกล้อง
แต่หนูจะเป็นสปอนเซอร์ตัวเองแล้วแต่ว่าวันนี้รู้สึกเหมือนจะมีสปอนเซอร์อยู่นะวันนี้นะ
ใครเนาะ
เซอร์ไพรส์อยู่นะ
ใครเนาะ
ใครเนาะวันนี้เนาะ
แต่เวลาถอดเคสออกมาดูเล็กกระปิกลิกนะ
จ้ะ ดูน้อยหนึ่งนะ
อืมมันใหญ่เพราะมันมีเคสต้องไปสั่งมาใหม่กันกระแทก
ถึง 100ไหมแบบ
เกิน
อ๋อเกินเหรออุ้ยทำไมแพงอ่ะทำไมดูแพงนะ
อืม แพงสิ
เหมือนจะนิดเดียวเอง
โอ้
ดูกระติดนิด
กระติดลิดแต่ตัวดีแต่ตัวแพงเนี่ย
โอ้ อากาศเย็นคือสิเป็นบัสนี่
นี่ จะเสร็จแล้วเวิ้งนี้
คือสิเป็นบัสเป็นไอนี่
อืม สงสัยจะกลับแล้วมั้งบ่าวสุก
มาคือสิเมื่อไหร่วะ คอยคำล่องแรงเฮ็ดหน้าเกี่ยวเขาม่วน
อืม อืม
เรื่องอะไรกูก็บ่ม่วนดอกกู
<laughs>
กูปืน
ม่วนนะข่อย
อะ
มันคำเย็นๆอากาศดี
ว่า ว่ากูเต็มใจว่ากูบ่ได้เต็มใจพอดีปืน
<laughs> เอ้าคือฟ้าแอดหย่อนอยู่
มันบ่คมแหม
มามัน มาข่าววะไปนั่งไปนั่ง
เออนี่มันเอามาส่ง
เดี๋ยวจะเกี่ยวเอง
เอาตั้งบ่เขาอีดีก็ตั้งบ่คมอีดีก่อย
โชว์ฝีมือเอง
เกี่ยวบ่เขามาเกี่ยวเขากี่ต้มแห้งบ่เขา
เมื่อยสั่งกูว่าทุกข์นะ
เข้าเหรอก่อย
มันบ่คมพอนี่
ต้องใช้แรงดึงเหรอ
ว่ามันต้องดึงนะพี่นู้น มันเกาะอีตก
อืม อืมจัดการให้หมดสักก่อยเวิ้งเนี้ย
เดี๋ยวอีนุเฮียนจัดเอง
เออ ฮึบฮึบ เสียงวัวบอกเออ
เด้อ
โอ้ถ้าอากาศอย่างนี้ทั้งวันนะสบายเลย
แม่น อากาศจะสิเฮ็ดเวียกบ่เมื่อย
อืม
ยังม่วงเลย
มื้อเช้านี่มันแดดแน่มื้อเช้านี่
สี่ วันนี้แดดร้อน
มันร้อน มันเริ่มใกล้สิขึ้น
ประมาณ4 โมง
อืม 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
เขาจะกระทอดดูเนาะสาวเนาะจะเกี่ยวให้มันกิน
อืม
แต่เคยมันไปเดี๋ยวไปยังเลยเลิก
เขาบ่แก่สั่นเลยน้ำถ่วมมันก่อน
อืม มันฝ่อเหรอ
เนี่ยมันพอ มีไม่กี่เม็ดเองมั้ง
อืม
มีสวยไม่กี่รวงเองอาจจะมีอยู่ประมาณ4-5 รวง
อืม
ที่มันตึงๆหน่อย
น้ำมันอะไร
มันเครื่องรถจักรไง
อ๋อ
ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเพื่อนพี่น้องค่ำแล้วเนาะ
ดีเซลเหรอ
สิ5 โมงแล้ว
เบสธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
เฮาขึ้นตอน4 โมงนิดๆเนาะนั่นก็สิ5 โมงเฮาก็สิเดินทางกลับ พี่ <laughs> โจเพิ่นโจกเงินออกมาเพิ่นสิเอาเงินมาจ่าย <laughs> เงินหาย
พี่ใส่มากี่วันแล้วเนี่ย2 วันแล้วใช่ไหม
มันดวงอยู่ใช้บ่ฮู้ดอกเพื่อน
สองวัน
กางเกงตัวนี้เนี่ย
พี่น้องเพิ่นมักใส่กระเป๋ากางเกงเนาะเรามักใส่กระเป๋ากางเกงที่
พี่เดินทุ่งนาเนี่ยเก็บหรือว่าตรงนี้หรือเปล่า พี่เดินทั้งวันนะ
โอ้
เราหยิบโทรศัพท์
เมื่อวาน
ยเมื่อวานก็ออกไปข้างนอกก็จกจก
เอาอันนี้อีกด้วยเหรอ
ใช่จกโทรศัพท์
หยิบวันหนึ่งกี่รอบอะโทรศัพท์บางทีมันดูดมากับมือถือไง
อืม บางทีไม่ได้ดูไงบางทีจกออกมาก็จกจก
ตังอยู่ในกระเป๋า6,000แต่ว่าพี่เราใส่ไปบ่กี่พันเองดอกเพื่อนพี่น้องตัง6,000
จ่ายแค่ค่าด่าน
ใจแค่อันนี้ อะ พี่ว่าเพิ่นจะเป็นสปอนเซอร์ยังไงถ้ามันจะหมดก็ให้มันหมดไปเลยแล้วกัน
โอ้ยมันไม่เกี่ยวกันละ
ไม่ได้ยากเลยเงินแค่นี้เดี๋ยวก็หาใหม่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ถูกหวย
เอาจะมาให้หนูยังไงนู่น
ให้ใคร ใครอะ
พี่เราเป็นคนจ่าย
อันนี้เขาไปแล้ว
เอาเขาให้ไปแล้ว
เอาอันนี้
แล้ว
ไงพี่ตาลชอย
พรุ่งนี้อีกวันไง
เออเอาไว้พรุ่งนี้เอาไว้แลกตังค์
พี่ตาลนะชอย เอาไปด้วยนะเอาไปแลกเรียกว่ามีเงินกีบ
เอาไว้แลกตังค์
จะบอกก็ว่าผูกมือมา
เออ
เออบอกแล้ว
บอก
เมื่อกี้นี่จะเอาไปขึ้นไปจ่ายวะจะให้เขาเท่าไหร่
เออ ยังสมมติท่านได้หายบอกโดเออให้เออ
โอ้จะให้เขาไปอันนี้ก่อน
บอกเขามาแต่เช้าพรุ่งนี้
เงินกีบมันบ่พอ
นี่กับให้นี่ที่เฮาเกี่ยวไปแหละมันตามๆดอกมันแห้งเนาะตาจำเด้อกะ
อืม
อันนี้ ขันแนวนี้เฮาก็เกี่ยวเอามันอจุอจิ
อันนี้อะไรเนี่ย
ทาน
ทานเขา
อ๋อ
เฮาย่างเอาเพราะว่าเดี๋ยวหนูย่างเอาให้พี่ขี่รถคนเดียวซะให้พี่บ่ย่าง
พี่ยางสาวยังเสียเงินมาส่งเขาอยู่
อืม
น้ำมันเครื่อง
อืม ไอ้จ่อยอ่ะ
เอ้ยยากเป็นมูไอ้จ้อย
ก็ย่างน้ำกันนี่แหละ
ใส่มาใส่มาแล้ว
ไป
ต้องเอาขึ้นมาก่อน
ไปก่อนเจ้าพี่บ่ย่างพี่ก็ขี่รถ
เดี๋ยว
เฮาก็สิพากันย่าง
เสียเงิน3,000
<laughs> จะหนีจะได้
ไปได้เก็บให้อีเนาะ
เราไม่เสียดายดอก กันเขาคนเด็กเขาจะได้เก็บเขาจะกัดยิ้มหวาน <laughs> ไปเดี๋ยวเราสิได้เก็บ เพราะว่าพี่เราหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแบบ คลิปเราเนี่ยถ่ายลงสตอหลอกสตอรี่นะ
นึกว่าใส่กระเป๋าตังค์
แล้วพี่เราบ่มักใส่กระเป๋าตังค์
พ่อขอยามันเหี่ยได้นี่
อ๋อใส่
บ่นะยามันเหี่ยบอกว่าคนเขา
เราใส่กระเป๋ากางเกง
หรือว่ามันอยู่ในกระเป๋าติดตัวหรือเปล่า
เออ
ขาสั้นน่ะเหรอ
เออ
พี่ใส่ขาสั้นไหมสำหรับเมื่อวาน
เออ
ขายาวขาสั้นใส่วันแรกวันเดียวหนามเกี่ยวขาแสบไงก็เลยใส่แต่ขายาว
พี่
ไม่ออกไปข้างนอกปุ๊บ
พี่ใส่ขายาว
ผมมองเห็นพี่ใส่ขาสั้นนะ
จักโตสองโตบ่
เออกระขายาว
อีกโตหนึ่ง
ขายาวมีตัวเดียว
ไปมาดิ
อ๋อ
กางเกงยีนไม่ได้ใส่
ไม่ได้เอาตังค์ใส่เหรอ
ก็เอาใส่แล้วก็จกออกมาหมดเลยแล้ววันที่สองมานี่เราใส่ขาสั้นไง
อืม
ใส่ขาสั้น
หน้ามึงอยู่พี่ก็มีบ่
ใส่ขาสั้นและหนามไอ้เนี้ยมันเกี่ยวก็เลยใส่ขายาว
บ่ จ้างแล้วมาตัดเขา
ไปเมื่อ
เนี่ยเราว่าหน้าเจ้าหัน
บ่
เท้ากับเมื่อพากันเมื่อพร้อมกันมานี่
ขี่รถแล้วพยางปวดขาแล้ว
ไป
ไปพี่ขึ้น
เอาอย่างเอาฮะไป
ไปกี่คนนะ
สาม
เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันเด้อ ของผู้หน้ามาเฮ็ด
ไป
มาเบิกให้
กลับบ้าน
ว่าผมมีเงิน
เนี่ยคือมาเบิร์กนี่ พอจากจังไว้เนาะแม่พี่เนาะ
ไปก่อนนะน้อง
ไปเลย ยังมาเบิดเงินนะปะ หอยเขากะ เดี๋ยวมือจะเสียไปใส่กระถาง อากาศยามเย็น เย็นสดชื่น ลมจนแบบหมวกสิปิวอุ้ย ลมแห้งจนหมวกสิปิวออกจากหัว นึกว่าเพิ่นสิเคาะเฮ้ยเบิ่งท่าทำท่าคือสิเคาะดุนี่ตัวนะ เป็นท้องตึงแห้ง เหลือเพื่อสองตัว สิปิวออกจากหัวแล้ว กลับบ้านบรรยากาศยามเย็นอู้ลมเย็นตกยามเย็นๆนี่อากาศนี่ เย็น ขนาดใส่เสื้อแขนยาวนี่ยังรู้สึกว่าเย็นเข้าฮอดในตัวเรา เพราะว่าน่าจะเมื่อวานนี่เบิ่งอากาศ25-26 องศา ตกตอนเย็นๆ เกิดจอยกับ เขา อยู่ข้างล่าง บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นกะสิเก็บกู้โตเขาตัดแหละเนาะ แล้วกะบ่กี่วันกะน่าจะแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นวันจันทร์กลับเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นน่าสิอีกวันหนึ่ง เพราะว่าเขาเจ้าตัด เฮาก็อยากเบิ่งอีก อยากเก็บกู้ซ่อยกันอีกเนาะ กะสิกลายเป็นวันจันทร์แทนเนาะ กลับ ปีใหม่สิมาแล้วบ่จักพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เซอร์ไพรส์บ่จัก โอเคพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อ ขอบมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๋อยเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสก๋อยแหน่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย